สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ มาทำคลิปนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้มาดูกันว่าผมจะเอารุ่นไหนมารีวิวนะครับ มานำเสนอนะครับผม รับรองว่าเป็นรุ่นที่ มีกระแสร้อนแรงนะครับ อีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับ วันนี้นะครับผม เอารุ่นนี้นะครับมานำเสนอนะครับ รุ่นนี้ ทีมงานนะครับ แม่ทีมงานเอกเมืองเหนือนะครับผม ทีมงานของเอกเมืองเหนือนะครับ ด้านหลังตลับน่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นสีแดงหมดนะ ประมาณนี้นะ เอกเมืองเหนือนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคือเป็นผู้จัดสร้างนะครับในรุ่นนี้นะ ก็ ของคุณเอกเมืองเหนือนี่ก็มีหลายๆรุ่นนะครับ ที่ จัดสร้างหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็มีกระแสร้อนแรงนะครับ ดังนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมพระนะครับ หลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับที่ เอกเมืองเหนือเป็นผู้สร้างนะครับ ก็จะมีรุ่น ที่ผ่านมานี้นะครับ รัตนโชคนะครับ ใครที่รู้จักนะครับ เหรียญรัตนโชคนะครับผม นะเหรียญนี้นะ เนี่ย ผมก็มีนะครับ รัตนโชค ก็ เป็นของทีมงานเอกเมืองเหนือเหมือนกันนะครับผม ที่ได้สร้างพระนะครับ รุ่นนี้มานะครับ ก็แล้วก็รุ่นนี้ครับเพชรสี่แควครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปี64นะครับผม <coughs> ก็รุ่นนี้ก็ เป็นหนึ่งรุ่นนะครับ ที่คุณเอกเมืองเหนือได้จัดสร้างนะครับ เพชรสี่แควครับผมนะ รุ่นเพชรสี่แควครับ ตลับสีแดงๆนี้นะครับ เหรียญ พิมพ์เสมาแน่นอนนะครับ ดูจากรูปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะครับผม มาดูเหรียญนะครับ ว่าเป็นได้เนื้ออะไรนะครับ เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามครับ เป็นเหรียญที่ สวยงามอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ ที่ได้บูชาแล้วชอบบูชามานะ นี่อยู่ในซีนนะครับผม นี่ขออนุญาตอยู่ในซีนนะครับ ก็เป็นเนื้อ เป็น ทองแดงนะครับ ทองแดงอาบเงินนะครับผม ทองแดงพายเงินนะครับ เนื้อทองแดงพายเงิน ถ้าไม่ดู ผิวเผินอย่างนี้นะนึกว่าเป็นเนื้อเงินนะครับผมใสมากนะครับ ใสแล้วก็สวยมากนะครับ แต่ว่าที่จริงเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนี่ยก็ดูด้านข้างจะเห็นนะครับเป็น เนื้อทองแดงนะครับแล้วก็ ด้านหลัง องค์พระนะครับ กับด้านหน้านะครับเป็น อาบเงินนะครับผมประมาณนี้นะ ก็เหรียญนี้ได้ เช่าบูชามานะครับ สวยมากครับสวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงพายเงินนะครับ ลงยา ฟ้านะครับลงยาฟ้านะครับลงยาพาง ฟางนะครับ ลงยาลาย ปลาคาร์ฟนะครับผมนะเขาเรียกว่าลายปลาคาร์ฟนะครับลายพางๆนะครับ คล้ายๆลายพาง ปลาคาร์ฟนะครับผมสีฟ้าขาวนะครับ ฟ้าขาวน้ำเงินดำนะครับผมประมาณนี้นะ ฟ้าขาวน้ำเงินดำนะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าลงยาลายปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็ขอบสีน้ำเงินนะครับกระหนกนะครับ ขอบกระหนกด้านข้างเป็นสีน้ำสีเขียวนะครับผม กระหนกด้านข้างเป็นสีเขียวนะครับ นะลงยาด้านข้างสีเขียวนะครับแล้วก็ลายปลาคาร์ฟนะครับสีฟ้านะครับสวยมากครับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้สวยนะครับ ลุ้นเนื้อมานี่ก็ใครได้แบบนี้ก็ ถือว่าท่วมเลยนะ ถือว่า น้ำท่วมทุ่งเลยนะครับผักบุ้งหลงเหลงนะ ถือว่าท่วมทุ่งเลยนะ ถือว่าท่วมกันไปเลยนะนี่ทองแดงนะครับตอกดอเด็กนะครับชัดเจนนะ เป็น ด้านหลังเป็นหนุมานไล่มนนะครับ พิมพ์หนุมานนะครับผม พิมพ์หนุมานไล่มนนะครับนี่จัดเต็มเลยครับ6 กรนะครับผม8 กรแล้วเปล่าครับ8 กรนะครับหนุมานไล่มนนะครับ8 กรนะครับ พิมพ์หนุมานไล่มนนะครับผมจัดเต็มแล้วครับรุ่นนี้นะ สวยมากครับสวยงามครับ สวยงามระดับโลกนะครับผม เนี่ย สวยจริงๆนะ เหรียญนี่ใสมากครับเหรียญหนับเงิน นะ ไม่บอกนี่คิดว่าเป็นเนื้อเงินเลยนะ มาดูด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยงามมากครับ เป็นงานละเอียดมากนะครับผมพุทธศิลป์นะฮะ ข้างบนนะครับ ตรงอักขระก็ลงยาฟ้านะครับ เนี่ยดู นะครับดูงานนะครับดูงานนะครับของรุ่น ของ ทีมงานนี้นะ รุ่นนี้นี่ต้องเป็นหนึ่งรุ่นที่ <coughs> นักสะสมพระมีเก็บไว้นะครับไม่งั้นถือว่าพลาดนะครับผมถือว่าพลาดเลยนะครับ นี่ครับด้านนี้เป็นเศียรพระเศียรหนุมานนะครับเป็นหัวหนุมานนะครับผมด้านล่างหลวงพ่อพัดนะ พิมพ์แบบครึ่งองค์นะครับ นี่ลายกระหนกครับชัดเจนสวยงามครับแกะออกมานี่งานสวยมากครับนะ ไม่มีตำหนินะครับ รุ่นนี้ ลงยาจีวรเหลืองนะครับ สวยงามครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวมาส่องดูเลขโค้ดกันนะครับผม เลขโค้ดอะไรนะ เลขโค้ด208นะครับ4หลักนะครับ2308นะครับ2308นะครับผม เนี่ยเลขยันครับ เพชรสี่แควครับด้านบนนะครับเขียนว่าเพชรสี่แควนะครับ อักขระล้อมรอบครับจัดเต็มครับ นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ครับ มืดจะมืดๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าทำคลิปกลางคืนนะครับผม นะกลางวันทำงานนะไม่มีเวลานะครับ ก็มาทำคลิปกลางคืนนะครับ วัดห้วยด้วนครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จัดสร้างปี64นะครับปีนี้นะครับ จัดสร้างทำคลิป นี้วันนี้วันที่8นะครับ8ตุลานะครับ64นะครับผมทำคลิปนะฮะเหรียญนี้ก็ออกมา น่าจะ ต้นเดือน64นะครับต้นเดือน64นะครับผม ต้นเดือน64ผ่านมากี่เดือนไม่รู้นะแต่ว่าก็ ถือว่าพระใหม่อยู่นะครับเป็นพระใหม่นะครับ พระใหม่แต่ตอนนี้ผ่านมาก็ หลายเดือนอยู่นะครับ2-3 เดือนขึ้นนะครับก็ อาจจะ หายากขึ้นนะครับหายากแล้วนะ บางท่านที่ไม่ได้แกะลังนะครับก็อาจจะมีนะ สวยมากครับ ลงยาลายปลาคาร์ฟนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายการนะครับ รายการของรุ่น นี้นะครับผม รุ่นเพชรสี่แควนะครับผม ก็ เป็นหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่สวนกระแสนะครับสวนกระแสโควิดตอนนี้เลยนะ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่สวนกระแสโควิดเลยนะฮะ ปลุกเสกวันครูนะครับผม นะความเข้มขลังในสุดยอดนะครับปลุกเสกวันครูด้วยนะฮะ น่าเก็บน่าสะสมนะฮะ ปลุกเสกวันครูนะครับผม นะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ นำไป สร้าง อะไรครับพระปางลำพึงนะครับ ที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมนะ ไป จัดสร้าง พระปางลำพึงนะครับน่าจะเป็นพระนะครับผมปางลำพึงนะครับ สูงประมาณ21นะครับ21ฟุตหรือเปล่านะครับ ที่จังหวัดพิจิตรนะครับผม รุ่นนี้นะ จะสร้างเยอะนะครับพระหลวงพ่อพัฒน์ก็หลาย หลายรุ่นนะครับหลายเกจิอาจารย์นะครับหรือว่าหลายหลาย ทีมงานนะครับ นะ บางวัดบางที่ก็ต่างจังหวัดก็มาให้หลวงพ่อ สร้างพระนะครับสร้างพระแล้วก็ได้งบไปสมทบทุนนะครับ สร้างอะไรหลายๆที่นะครับ ไป ทำนุบำรุงนะครับนะแล้วก็ สมทบทุนนะครับ สร้างอะไรเยอะแยะนะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นนี้นะครับ นะ วัตถุประสงค์ดีนะครับ วัตถุประสงค์ดีนะผู้สร้างก็ดังนะครับ นะวิธีก็ดังนะวิธีก็ศักดิ์สิทธิ์นะหลวงพ่อพัฒน์นะปลุกเสกเองนะครับ ปลุกเสกเองที่วัดห้วยด้วนนะครับผม ก็วัตถุประสงค์ดีนะครับสุดยอดนะครับ พุทธคุณนี่สุดยอดอยู่แล้วนะ รุ่นนี้มีจองยกลังนะครับผม รุ่นนี้จองยกลังนะครับก็อันนี้รุ่นเนื้อนะครับจองยกลังก็ มีเนื้อเงิน3เหรียญนะครับ เนื้อเงิน3เหรียญในลังนะครับผม แล้วก็มีเนื้อเงิน เนื้อเงิน3เหรียญนะครับ มี ในลังก็เนื้อเงินอัลปาก้านะครับ 3K นะครับ เนื้ออัลปาก้าเนื้อ 3K นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ นะเป็น รายการจองนะครับ รายการจองก็จะมี อันนี้เป็นรายการจองนะครับผมนะ รายการจองนะครับ ถ้าเป็นรายการ ลุ้นเนื้อก็จะมีเนื้อเงินนวะนะครับเนื้อสัตตะนะเนื้อปักก้านะครับ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์เนื้อ เนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงอะไรอย่างนี้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็มีเนื้อ ทองแดงผิวไฟ มันปูนะครับเนื้อกระไหลเงินนะครับ เนื้อ 2K นะครับเนื้ออาบเงินนะครับ เนื้ออาบเงินแล้วก็มี แบล็กโรเดียมนะครับผมนะขาดไม่ได้เนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ แบล็กโรเดียมก็ไม่ได้เยอะนะครับลังหนึ่งก็มีไม่กี่เหรียญนะครับ ใครได้เนื้อแบล็กโรเดียมก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับผม นะครับ เนื้อทองแดง อาบเงินงี้นะฮะ นะเนื้ออันนี้เป็น รุ่นเนื้อในลังนะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่สวยมากครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยครับที่สวยงามมากนะครับผมรุ่นนี้นะ ใครไม่มีก็ ชอบหาบูชาเก็บไว้ได้นะครับ เพชรสี่แควนะครับผม สวยงามมากครับสวยงามมากนะ โอเคครับประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะ ก็ใครเข้ามาก็ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะใครเข้ามาดูนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กับรุ่นนี้นะครับเพชรสี่แควครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะ